เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ สภาพดีๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota สามห่วงทนหายห่วงนะครับ เป็น AE หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับเครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สภาพสวยๆครับภายในก็สวยระบบไฟใช้ได้ครบครับใช้ทั้งเบนซินและ แอล พี จี เลยนะครับเป็นเทรนในยุคนี้เลยครับขี่แก๊สประหยัดสุดๆนะครับ เครื่องดีเยี่ยมครับความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบายสตาร์ทติดง่ายครับ แม็กขอบสิบแปดสีภายนอกสวยงามครับห้องเครื่องสวยๆสะอาดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับเกียร์ธรรมดานะครับเบาะหนังสภาพสวยๆเลยทีเดียวครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจครับ เล่มเอกสารครบนะครับใบวิศวะแก๊สครบครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ